การเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกได้ แต่การตายอย่างยากจนนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เลือกได้ มีคนมากมายที่สามารถพลิกชีวิตจากจุดที่แย่กว่าคุณ และสร้างความมั่งคั่งมหาศาลขึ้นมาได้
หนึ่งในสิบคน เลือกที่จะเปลี่ยนโชคชะตาทางการเงินของตัวเอง และกลายเป็นคนร่ำรวย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องของโชคหรืออุบัติเหตุ แต่เป็นเรื่องของการกระทำและมันง่ายกว่าที่คุณคิด คนเราจะร่ำรวยได้ ถ้าทำในสิ่งเดียวกับที่คนรวยทำเมื่อคุณฟังคลิปนี้จบ คุณจะมีแผนปฏิบัติที่ชัดเจนว่า ควรเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตประจำวัน เพื่อหลุดพ้นจากความยากจน และก้าวสู่ความร่ำรวยที่คุณต้องการ
เรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ นี่คือ สี่ สิ่งที่คนรวยทำแต่คนจนไม่ทำ
ยินดีต้อนรับสู่ Kai Idea Podcast แหล่งรวมข้อคิดดีๆสำหรับนักพัฒนาตัวเอง ข้อที่ หนึ่ง พวกเขาอ่านหนังสือเยอะมาก ซี อี โอ โดยเฉลี่ย อ่านหนังสือมากกว่า ห้าสิบ เล่มต่อปี ขณะที่คนทั่วไปแทบจะไม่อ่านหนังสือเลย หรือถ้าอ่านก็มักจะเป็นนิยายแฟนตาซีหรือโรแมนติกไม่ใช่หนังสือพัฒนาตัวเอง รายได้ของ ซี อี โอ โดยเฉลี่ยมากกว่าคนทั่วไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่า บังเอิญหรือเปล่า เราไม่คิดอย่างนั้นนะครับ
งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบห้า จาก Harvard Business Review ชี้ให้เห็นว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จ ให้เครดิตความสำเร็จของพวกเขาแก่การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมักมาจากนิสัยการอ่านอย่างสม่ำเสมอ
การอ่านหนังสือทำให้คุณซึมซับประสบการณ์ทั้งชีวิตของใครบางคน ภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่ชั่วโมง การอ่านเรื่องราวความสำเร็จของใครสักคน ไม่เพียงพิสูจน์ว่าความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ แต่มันยังให้โครงสร้างและไทม์ไลน์ที่สมจริง ว่าความสำเร็จมักเกิดขึ้นอย่างไร หนังสือหนึ่งเล่มราคาเฉลี่ย สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แต่ให้ผลตอบแทนทั้งในแง่ของเวลาและเงินที่คุ้มค่าที่สุด ทุกเล่มที่คุณอ่านจะทำให้คุณรวยขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟังดูเหมือนไม่มาก แต่ถ้าคุณอ่านต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มันจะสะสมและทวีคูณอย่างรวดเร็ว นั่นคือเหตุผลที่เราได้รวบรวม สี่สิบแปด กฎทองของชีวิต ที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตเราให้มีความสุขและความสำเร็จที่แท้จริง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ
ข้อที่ สอง พวกเขายอมเสียสละความสุขในปัจจุบัน เพื่ออนาคต กุญแจสำคัญคือ การรู้จักรอคอย คนที่มีแนวโน้มจะรวยในอนาคต ยอมกินมาม่าตอนนี้ เพื่อจะได้กินคาเวียร์ไปตลอดชีวิต
ความแตกต่างระหว่างพวกเขากับคนที่ไม่มีวันได้แตะคาเวียร์เลย คือพวกเขามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เพื่อที่วันหนึ่งคุณจะได้ใช้ชีวิตแบบที่คนอื่นทำไม่ได้ ชีวิตจะขยายขอบเขตตามระดับของการเสียสละที่คุณยอมทำ และความสามารถในการทนแรงกดดันจากสังคมจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณยังไม่มีเงินลงทุนเพื่อเป้าหมาย ก็จงลงทุนเวลาแทน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นเส้นทางนี้ คือเมื่อ สิบ ปีก่อน ช่วงที่ดีรองลงมา คือเมื่อวานนี้ และช่วงที่ดีที่สุดอันดับ สาม ก็คือ ตอนนี้ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะถึงเป้าหมายเร็วขึ้นเท่านั้น เราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันในหนึ่งวัน แต่คนที่กำลังจะรวย ใช้เวลาเหล่านั้นต่างออกไป คนรวยใช้เวลาแตกต่างจากคนอื่น แล้วถ้าคุณพร้อมจะลงทุนทั้งเวลาและความพยายาม คำถามคือ ควรจะลงทุนกับอะไร ข้อที่ สาม คนรวยทุ่มสุดตัวกับจุดแข็งของตัวเอง นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจผิดเพราะมันขัดกับสัญชาตญาณโดยธรรมชาติ เช่น ถ้าเด็กคนหนึ่งสอบตกวิชาภาษาจีน แต่มีความหลงใหลในคอมพิวเตอร์ พ่อแม่ของเขามักจะทำอะไร ใช่แล้ว หาครูสอนพิเศษภาษาจีนให้ นั่นคือสัญชาตญาณของมนุษย์ที่มักลงทุนเพื่อแก้จุดอ่อน เพื่อให้เด็กพอผ่านได้ แต่คนรวยกลับทำตรงข้าม เมื่อเขารู้ว่าตัวเองเก่งอะไรโดยธรรมชาติ เขาจะเพิ่มพลัง ทวีคูณความได้เปรียบนั้น แล้วทุ่มสุดตัวลงไป นั่นแหละ คือแต้มต่อที่ไม่ยุติธรรมที่คุณควรใช้ให้เกิดประโยชน์ จงเล่นเกมชีวิตด้วยจุดแข็งของคุณ เพราะสิ่งที่คนอื่นมองว่ายากสำหรับคุณมันอาจจะเหมือนการเล่นสนุกสนุก คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเก่งอะไร และยิ่งไม่รู้ว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหนในระยะยาว แล้วสองจุดนี้เขาจะไม่มีวันเชื่อมมันเข้าด้วยกันได้เลย ทุกคนเกิดมาพร้อมกับของขวัญบางอย่าง การไม่ใช้ของขวัญนนั้นในการสร้างโลกที่ดีขึ้นให้ตัวเอง และผู้อื่น คือการขัดขืนเจตจำนงของจักรวาลโดยตรง สิ่งเดียวที่จะทำให้คุณรวยได้จริง ๆ เมื่อคุณรวยแล้วค่อยทำอย่างอื่น เพื่อรักษาความรวยก็ยังไม่สาย แต่ในช่วงเริ่มต้น คุณต้องมีโฟกัส ถ้าคุณยังต้องทำอาชีพเสริม นั่นแปลว่าอาชีพหลักยังไม่ work คนที่กลายเป็นเศรษฐี คือคนที่ตามหาเงิน เมื่อคุณพบจุดแข็งของตัวเอง ให้ขยับเข้าใกล้พื้นที่ที่จุดแข็งนั้น สามารถแปลงเป็นรายได้ได้จริง บางครั้งคุณอาจต้องออกจากเมืองเล็กๆ ที่คุ้นเคย แล้วไปอีกฟากของโลก หรืออาจต้องทุ่มเวลาแบบมหาศาล ลงไปกับบางสิ่งที่ไม่มีใครเห็นค่า ด้วยความเชื่อเพียงอย่างเดียวว่ามันต้องสำเร็จ เพราะคุณจะทำให้มันสำเร็จเอง การทุ่มสุดตัวหมายถึงการตัดทางถอย เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็อย่าหยุดไล่ตามสิ่งนั้น ยิ่งคุณใส่พลังงานลงไปมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะโชคดีก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น คนรวยในอนาคตรู้ดีว่า โชคนั้นสร้างได้ ข้อที่ สี่ พวกเขาเชื่อว่าชะตาชีวิตอยู่ในกำมือของตัวเอง บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตรอให้มีใครมาช่วยเหลือ แต่คนที่จะรวยได้รู้ว่า คนคนนั้นก็คือตัวเขาเอง มันไม่ใช่แค่ความเชื่อว่า ความจริงสามารถต่อรองได้ แต่คือความเชื่อว่าเขาเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ และเป็นแค่เรื่องของความพยายาม ไม่ใช่เวลา ก่อนที่โลกจะได้เห็นว่า เขาเปล่งประกายได้แค่ไหน เพราะไม่มีทางลัดไปสู่ที่ไหนที่มีค่า คุณจึงควรเริ่มเดินทีละก้าวตั้งแต่ตอนนี้จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่ลงมือสร้างชีวิตของตัวเอง จะมีคนอื่นมาจ้างคุณ ให้ไปสร้างชีวิตให้เขาแทนในปี สองพันยี่สิบห้า มีเศรษฐีและพันล้านทั่วโลกถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่สร้างตัวเองขึ้นมาทั้งนั้น ไม่มีมรดก ไม่มีพ่อแม่รวย มีแค่ความขยันและความตั้งใจ ทุกๆวัน โลกผลิตเศรษฐีใหม่ถึง สี่พันหกร้อย คน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ในนั้นอยู่ในสหรัฐ นี่คือจำนวนต่อวัน คนธรรมดาแบบคุณที่กลายเป็นเศรษฐี เพราะพวกเขาเลือกที่จะหารายได้เพิ่ม และใช้ชีวิตด้วยจุดมุ่งหมายว่าจะต้องร่ำรวยให้ได้ สิ่งที่ทำให้คนรวยแตกต่างไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือวิธีคิดและการลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย พวกเขาเลือกลงทุนในตัวเอง ทั้งการอ่านเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆ การยอมแลกความสบายชั่วคราวเพื่ออนาคตที่มั่นคง การรู้จักจุดแข็งของตัวเอง และทุ่มเทกับมันอย่างเต็มที่ รวมถึงการไม่รอปาฏิหาริย์แต่เชื่อว่าโชคชะตาสร้างได้ด้วยมือของตัวเอง ความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการเลือกใช้ชีวิตอย่างมีสติและตั้งใจในทุกวัน หากคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิดแบบคนรวยตั้งแต่วันนี้
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ